ครับ มาเบิ่ง สวน ตอนเช้าครับ มาขุด ใส่ปุ๋ยครับมื้อนี้ หลังจากที่ปลูกไป เกือบ สองเดือนแล้วครับ ยังได้แค่นี้ครับ เพราะว่าฝนบ่ค่อยลงเนาะครับช่วงวางยา ก็ถือว่าโอเคครับ ที่เอาผานหายกร่องนั่นแหละครับนี่ ฝนเพิ่งตกมาครับ แต่ว่าสวนข้างๆกันนะครับ ขุดไปแล้วครับ เพราะว่ามันสองบาทบ่จงครับขุดอย่างเดียว ได้ส่ำใดก็เอา อันนี้มาขุด กลางไว้ครับใส่ปุ๋ย เพราะว่าฝนลง พายุเข้า ก็โอเคอยู่ครับผานหายกร่อง ครับบ่ถือว่าขี้ร้ายปานใด แล้วก็มันรอบนี้ปลูกห่างครับ บ่ได้ปลูกถี่ปานใด ก็ถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวคันมี พันธุ์ปลูกหรือว่า มีลำมันหรือ หาได้ก่อนครับ เดี๋ยวปลูกไปอีกครับ เทื่อละเล็กเทื่อละน้อย ไคกว่าปะทิ้งครับ ลองใส่ สูตรสิบห้าสิบห้าลองเบิ่งครับ ข้างหน้าครับ ติดถนน อันนี้ผมบ่ยกร่องนะครับ เพราะว่า มันระยะมันสั้น ผานหามัน คันสิยกต้องได้ดึงกลับไป มันบ่ทันได้เก่งปานใดครับ ผมก็เลย ปลูกเลยครับนี่ ใส่หางลากมาลากมาแล้วก็เว้นระยะบ่ตึงเชือกครับ เล็งเอาแล้วก็ปลูก ก็งามอยู่ครับ ขี้ดินซุ่มดีขนาด ย้านแต่หญ้าเท่านั้นล่ะครับขึ้นบัดนี้ นี่ครับ